ว้าว ไปมีมาไลให้ย่าพร้อม
แม่ไปพร้อมลาบ่
ไปพร้อม ไปสิมื้อนี้ไปโอเค มันคือเด็กน้อยแท้มื้อเนี่ย
มันปิด
คือเด็กน้อย
เปิดปากแน่
คือเด็กน้อยมาจากทางนอกแหม
นี่ลาเปิดตาให้คุณยายให้บ่เห็นหน้าเนาะ
ไม่รับพี่หนาไว้ว่าไหน
ป๊าด
ปาดอีหลาคือสะพายยาแต่ว่ามื้อนี้ ปวดหัวบักหัวบัก
เออย่ายิ้มปุยปุยเลยพุ่นน่ะ
เมื่อคืนอย่าปิดรถแล้ว
เทวดาน้อย
ย่านอนแต่เว้น
เมื่อคืนนี่ย่าก็รับอีหลีล่ะ
ย่านอนแต่เว้นเดี๋ยวเนี่ยมื้อนั้นยังมาปลุกเอาเราเลย ทั้งเกรงใจทั้ง
กระเป๋าสีกัน
ว้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่หน่อยค่ะ ปีนขึ้นให้หน้ามาเกือบตาย กำลังจะโทรหา คนบอกว่ารถอุ๋งอิ๋งเข้าบ่ได้ก็เลยโทร โทรก็บ่ได้สัญญาณบ่มี
อีหลาเนาะ
เดี๋ยวปีนกระเทนหน้าใหญ่โหด
เทวดา
ปีนเทนหน้าหน่อยโหด
สะพายยา
คุณก็บ่ได้จนว่า
สะพายยา พุ่น คุณย่าก็ไม่มีอะไรปลื้มละกะอวยพรอวยพรให้อีหลาเทวดาน้อย เป็นวิธีย่ามไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคไม่มี มีแต่สิ่งดีๆเด้อสิ่งบ่ดีก็ให้หนีไป มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
พูดฮ้อนๆแม่เพิ่นเห็นมาฝากแม่แม่กินบ่
โอ้ยเนาะกำลังให้พรอยู่ โอ้ยเนาะ จักว่าเสียงหยังมา
ไม่ให้ย่าบอกไม่ให้พ่อบอก ไม่ให้พ่อน้ำบอก
ไปแล้ว
ซื้อเกิบใหม่แล้ว
บ่ให้พ่อน้ำบ่ให้แต่ย่าบ่
ถามวันที่ 12จ้ะ 20 บาทก็พอ 20 บาทก็พอ
เก็บไปฟันเลยพ่อ ว่าไงอีหลาคิดอะไรก็ให้ได้ดังสมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อลูกเด้อไปใส่มาใส่ให้มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้มีแฟนคลับ FC ทั่วโลก เมตตาสงสารให้อีหลาแล้วก็สิ่งดีๆก็ขอให้เขามาสู่ชีวิตครอบครัวสิ่งไม่ดีให้มันผ่านไปจากนี้ไปปีใหม่นี้ย่าก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตครอบครัวของอีหลาให้มีแต่สมบัติเงินทองเงินล้านไหลหลายล้านไหลมาเทมาอย่าขาดสายคือน้ำคือทานอยู่เด้อลูกเด้อ
ขอบคุณค่ะ
เอาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองอีหลาตลอดไปเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณค่ะย่า
เฮงๆปังๆให้เฮงให้หมาให้
สุขภาพแข็งแรงนะคะ โอ้
ปังปังเฮงเฮง
วาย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 
<laughs>
แองจี้ไปทำทรงผมอะไรมา
ไอ้แล้ว
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
พี่นนท์
โทรหาคือมาหลับ
เช้าไหมเดี๋ยวบอก
แล้วเพื่อนทำหาเลยบอลแล้วเพื่อนทำหาพี่อุ้งอิงจะมาตอนไหนเราจะไปเช็คซาวพร้อมกันพอนะ
มาซา
เออ
มาซาหาคาตัวมาเนี่ยบอสโจ หักบ่คาตัว
เช้าเช็คเช้า
มาได้ไป
ได้ไรกันมาตลกกันนะ
เมื่อกี้ไปเซอร์ไพรส์มาหลายอย่างมา
มือเนี่ยสิไปหามือสิไปหาปฏิปีใหม่ช่วงนี้ อยู่ดีแม่สิไปหาที่อยู่บ้านหรอมือสิไปหมู่บ้าน มีแล้วสิ
ขอบคุณกู้ภัยฮุก31นะครับ จากเจนิงครับ ขนมจีนหนึ่งหม้อใหญ่นะครับ
ไม่ได้ยังกำลังงงอยู่
<laughs> จากร้านธนายานยนต์ประทายนะครับ
ให้หน่อย
<laughs> น้องกัจจัง
ว่าจะเขาเรียนไหนไปวัด ออกซ้ายเราไปไปวัดแยกเลี้ยวขวาเราเลี้ยวซ้าย
เป็นปิดเพียงแค่นี้ครับเข้ามาได้เลยติดตามหน่อยเดินทาง
ได้จิบแล้ว ถอยถอยถอย
บัตรราคา129 บาทบัตรราคา129 บาทเข้ามาได้เลยครับ
มีบัตร
ครับเบอร์มีบัตร129 บาทครับเข้ามาได้เลยครับพี่น้อง
คอยแล้วคือมือสั่น
พอเราคือมือสั่นเลย
สวัสดีครับ
ลามือมันจะได้ลงพี่น้อง สัญญาณ
อ่ะพ่อมาน้ำไผ่พ่อมาจังได
มากับน้องกำลังกลับกรุงเทพกำลังกลับกรุงเทพ
เอากลับจังไดล่ะเพื่อนมีร้องเพลงอยู่
กลับตีหนึ่งพลา
ลองก่อนจังแบ่งเข้า
แต่งเข้าเลยบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวไหน
กลับมาในกราบกลับกินยูสู
เอา
แอมพอกันใช่
พ่อกันใช่อย่างนะครับ
พ่อกัน
ลุงโชคชลบุรี โชคชลบุรี
ขอบพระคุณพ่อการชัยครับ เอ้าพ่อหอด
มึงก็มีรายซื้อเอาพ่อกันใช่พ่อกันใช่ครับสวัสดีครับ ผมอ่ะ พ่อหมอนอิง
มีตัง2,000
หมอนอิงลุงโชคชลบุรี
บอ
ที่อยู่ไหน
แอดมินคนใหม่สวัสดีแอดมินใหม่
ครับผมขอบคุณขอบคุณนะครับเป็นเสีย
แมนเราเฮ็ดแซ่บเด้
การขึ้นไปเล่นก็ได้ได้เข้าไปที่
ได้เบิดราคา
มารอแต่หัวค่ำ เลยซาลาเปาฝากพ่อโจพ่อนนท์ด้วย เสร็จยัง
กล้องไผน่ะ อ๋อ กล้องพี่หมอน บู๊คือใส่ใหม่แท้
พ่อ
พ่อใด
เดี๋ยวแอบ เดี๋ยวแอบ
พ่อ
พ่อต่อแหละ ตรงเห็นพ่ออยู่หน้าเวทีไหน
เออ
มา
บ่เห็นดาวบ่เห็นเดือนจะเป็นไปไสมา
โอ้ย
เนาะ
ไม่บีโหลดบ่ได้ก็อย่าทายสอง
มีทรงมีสาว
เดี๋ยวออกไปข้างนอกก็ได้จ้ะ เพิ่นบอกว่าอยู่เทิง คุณเอาโหลดได้
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
มีแท้ล่ะว่าต้องมีเนาะพี่หมอน น่ะเห็นบ่พ่อมี เห็นบ่พ่อตีขาแล้วลืมลูกเลยเห็นบ่
นางไม่ชอบผู้หญิง นางชอบผู้ชาย
จากพ่อฮักเยอรมัน หนึ่ง จากพ่อฮักเยอรมัน สอง
สอง
จากพ่อฮักเยอรมัน สาม
สาม
จากพ่อฮักเยอรมัน สี่ จากพ่อฮักเยอรมัน
เบิดแล้ว
หมอนอิง หนึ่ง
เอา
โอ้ หมอนอิงได้ครับ
จากพ่อฮักเยอรมัน หมอนอิง สอง
เบิดแล้วซั่น
จากพ่อฮักเยอรมัน 500 พ่อฮักเยอรมันเป็นฝากมา อันนี้พ่อฮักเยอรมันของจริง เออ เนี่ย อีโอนสิ ตะเลือน เอาลวกให้พูดเล่นสิลูก
<laughs> ป้าด ได้เบิ่งดู
มาฮอดกับหมานเลย
หมานแล้ว เต็มมือแล้ว
เออ จากพ่อฮักเยอรมันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ไป
1,300 แล้ว
ไป ฮะ
กลับบ้านได้แล้วมื้อนี้
ไป ปาดต้นไม้
ไก่ยอดแล้ว
เอา <laughs> กันเอาอีก เอาสั่น
เอา
ชวนอ่ะบัดเดียว
เอาไป เพิ่นสิไปมื้อลือมื้ออื่นน่ะ
ไปไส
เพิ่นเขาสิ พ่อโจสิไปบ้านอุ๋งอิ๋งมื้ออื่น
ได้ทิป 40 บาท
เพิ่นสิไปเฮ็ดคอนเทนต์มื้ออื่น
รอชมคลิปเลยพี่น้องครับ แก๊งแมวล่าบุกบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
เออ
ไปบุกพ่อโจ แก๊งแมวล่าไปเลยแบบบ่บอกไป ครับพี่หนิงขอบคุณมาก ขอบคุณ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
ขนมจีนหนึ่งหม้อใหญ่ สวัสดีปีใหม่ครับน้องหญิง
เอา สวัสดีค่ะ
พ่อนนท์จ๋า
ถ่ายรูปนำลาวพี่นนท์ ถ่ายรูปแล้วกัน
ปีใหม่วันที่ 31 บ่มาหาล่ะ
ถ่ายแล้ว มีหยังก่อน
อุ้ย บังกล้องเพิ่นพุ่นน่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ อ๋อ พวกกันใช้
เมื่อเด้อ
เจ้าโหลดแล้วแล้วเตี้ย
บ่ ถ่ายไป ขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อย
ว่า
ขอตังค์หน่อย
มันบ่มีสัญญาณโทรเลย
เออ เป็นได้อาบน้ำบ่นี่ ก็เป็น
เบอร์เฟซบุ๊ก เบอร์ เอานำพี่นนท์ดีกว่า ถ้าเบอร์ธรรมดาอยู่นำพี่นนท์พุ่นน่ะ
ป้าด นอนเอาโลบ่
หลายเมื่อย
ต้องรีแลกซ์เด้
นอนตั้งแต่มื้อคืนนั้นไปฮอดบ้านตี 3
ขอบ
คุณพี่แป๋วนะคะ
เทวดาด้วยนะ ไม่ออก
เอ๊ะ โอ้ กินไปแล้วรอบนึงจ้ะ เอ๊ะ กินยังเนาะสะดอก
ตี 3 ตี 4 ตี 5 ตี 5
ตี 6
เออ ตี 6 เออ
6 โมงเลย 6 โมง
โอ้ย
โอ้ย
6 โมงเช้า 6 โมง 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 11 12 13 14 15
ไล่เพิ่นนอน
ป้าแต่ 12 ชั่วโมงบ่
นอนน่ะ
จูน
แล้วก็จะเป็น
จูนให้
กวางเนาะ
พอบ้านน้ำไผ่มาจากคน สองคน
สิไปแล้วล่ะ
มาสองคนอีหลี มาแต่บ้าน มาแต่ยโส
นอนหลายจอยลงเนาะ
เอาก็บ่ได้กิน
นอนก่อนจ้ะแม่พี่เฮาไปนอนปะ
เออเนาะ แม่คือมีแต่ไข่
อยู่กับบอกก็ใช่เบิด
อยากกินกาแฟเหรอ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแม่โทรหาพ่อมอด เดี๋ยวโทรหาพ่อมอดให้พี่อุ๋งอิ๋ง ให้น้องอุ๋งอิ๋งกันค่ะ